สบายดีทุกคนขอขอขอภายเนาะขอจับมือเดียวเด้อมือหนึ่งค่ะจับก้องนี่มาอยู่ทงไ้ทงนาะสิจินวงโมงให้เบิกเด้อเนี่ยอ้ <c oughs> อากักโมแซกกักโมหวานมันสบา้ดำนาเด้อมนี้แฮนนี่บรรยากาศอยู่ทงนาะ <c oughs> รรยากาศบรรนี่ดันาดันาบม่มีน้ำกินมานี่กินะวันเจี๊ยบเออห้างมกินอไไปอ่ะของใครของมันมันแซ่บบริปันไปกินดนะ้ เนาะมาเด้่อยยากอืมอืมหวานครับยังโมเซบโมมีขาตั้งกล้องก็เลยเล้กกลิ่มข้างหนึงใช้มือข้างหนึ่งจับกล้องข้างนึง เดือบว่างตังมังโมนี่อ่ะฮะมีคนอยากโมน้องชายโกมยา <laughs> กปอกบักพีนี่ โซดเดอติโต right ้ให้ดำนาเก่งดำนาไว้กินไหลอีกเดี <indie> <making usted> ๋ยวดยกับเก่งอีกเจ็บไรเจ็บเท้าเมงวี่น้ำเมงวี่มา แต่ไม่เอาหลุดเข้าค่ะอือาแ่ผมมีเอฟเฟกต์เลยดูบได้ดเบึ่งบได้สภาพ ฮึมในหลยก็ได้หมดก็ได้มังโมนี้ก็ได้มากกินนี่หลายกําบังหัวดำ จนสิ้นเหมือนอนะก,กันไปกับนาซอยน้าบุริกใจบ่มีเงินจ้างดำเองก็เมื่อยแนวนี้แหละทำใจ อือ,อย่างผมค่ะเพราะว่าผมหลายลจินเจตัดแลเ้อวเอฟเก์ช่วยได้ค่ะบานผีก็ซื้อ อาที่ขอจบคลิปไปสำนีะเด้อสีอัดในเบิรงนเทละเล็กแล้วนะ้อยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ s สต๊อกใครนะเด้อร์สำหรับคลิปนี้สิขอลาไปก่อนบายบายบ,ายบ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 ,ายบาย,บาย